แชร์กันเป็นลำดับแรก ฝากสสแชร์ด้วยนะครับ โอเคมาแล้ว มาแล้วครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับ ผมเอกภวกร วงษ์ปัญญา content creator การเมืองของ The Standard ครับวันนี้ผมอยู่ที่อาคารรัฐสภานะครับคุณผู้ชมอาจจะ สงสัยว่าเรามาทำอะไรอยู่ที่นี่นะครับและคนข้างๆผมเป็นใครอย่างไรแต่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนคร่าวๆนะครับว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่งที่รัฐสภาซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้แทนราษฎรผู้แทนของประชาชนทำงานอยู่ที่นี่นะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเสนอร่างกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งนะครับเป็นร่างพรบ สรรพสามิตนะครับซึ่งก็จะมีการแก้ไขในมาตราหนึ่งห้าสามนะครับเพื่อที่จะให้รายเล็กรายย่อยเนี่ยสามารถที่จะ ผลิตเหล้าเบียร์ได้ สุราโดยภาษาทางการก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนเนี่ยสะท้อนแล้วก็ feedback มาเยอะมากเมื่อวานนี้ผมคุยกับหลายคนแล้วก็ดู feedback ในโลกโซเชียลมีเดียเราก็จะเห็นว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกมีความหวังแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆที่จะทำให้ทุนผูกขาดหรือว่าการที่ คนตัวเล็กตัวน้อยจะสามารถมีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าก็เสียดายนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้อยู่จนกระทั่งสามารถที่จะลงมติต่อได้สภาล่มไปซะก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของเรื่องนะครับก็คือ คุณเท่าพิภพลิ้มจิตรลิ้มจิตรกรสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดี
จะก่อนครับขอบคุณครับเอขอบคุณเอ ขอบ
ขออนุญาตเรียกพี่เท่าแล้วกันนะ
ได้ครับเอก
ก็จะเรียกกันอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับคุณเท่าพิภพก็เป็นสสของพรรคก้าวไกลเป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่
อ่าสสเขตธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่ครับสวัสดีพี่น้องครับหาเสียงว่าหาเสียง
<laughs> โอเคเมื่อวาน บอกว่ารอมาตั้งพันแปดร้อยสามสิบแปดวันถูกต้องไหม
สามสิบแปดวันโอ้ทำไมทำไมจำเลขแม่นจังเลยเอก
อ่าผมจำผมเป๊ะเลยผมนั่งฟังอย่าง
เออเออ
ใจจดใจจ่อแล้วก็ห้าร้อยกว่าวันที่เกี่ยว
ใช่ที่ยื่นมาแล้ว
ที่ยื่นมาเพราะฉะนั้นพันแปดร้อยสามสิบแปดวันเนี่ยนับเมื่อไหร่ก็คือนับตอนที่
โดนจับ
โดนจับ
ยี่สิบสองมกราหกศูนย์ครับ
ครับ หลังจากนั้นก็นำมาซึ่งการที่เรารู้สึกยังไงฮะถึงจะต้องเสนอพรบฉบับนี้แล้วต้องมาเป็นสสเท่านั้นหรือเปล่าหรือยังไงถึงจะสามารถแก้กฎหมายฉบับนี้ความตั้งใจของพี่เท่าเป็นไงครับเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ใช่ใช่ ก็ เอาตั้งแต่โดนจับหรืออะไรคือจริงก่อนหน้านั้นน่ะก็คิดอยู่แล้วเพราะเราเรียนกฎหมายไงเอกก็เรียนนิติธรรมศาสตร์ด้วยกันเนี่ยแหละเนาะใช่ไหมก็คณะเดียวกันเราก็รู้ว่า
อ๋อ ครับครับ
คนที่จะ แก้กฎหมายได้ก็ต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นนิติบัญญัติใช่ไหมครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วทีนี้คือก็คิดแหละตอนแรกก็ทำเบียร์ก็รู้นะว่าผิดอ่ะ
อืม อืม
แต่คือก็ทำมาเรื่อยๆก็หวังว่าตอนนั้นก็เอาจริงๆนะหวังว่าวันหนึ่งถ้าเราทำแล้วมันแบบแมสแล้วเดี๋ยวผู้มีอำนาจ
อืม
ผู้มีอำนาจเขาก็คงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแก้กฎหมายให้เราอ่ะแต่ไปมาก็ดูคสชดู reaction ของพลเอกประยุทธ์ตอนนั้นบอกโอ้ยไปกินพวกนี้ทำในห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกโกรธในใจว่าเราอยากเปลี่ยนแปลง
ครับ อืม อืม ครับ อ
ครับก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องมาเป็นสส
ืม
นั่นแหละคือความคิดแค่นั้นแต่คือก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงตอนนั้นน่ะพูดตรงๆ
อ่า ครับครับ ครับ
พอมีไอ้ข่าวจะเลือกตั้งอ่ะคิดจะตั้งพรรคการเมืองเอง
อืม ครับ
ชื่อพรรคเสรีคราฟต์เบียร์และกัญชาแห่งประเทศไทย
อ๋อ
คือกูเอาสองประเด็นนี้เลย
พักใหม่เลย
คือกูเอาสองประเด็นนี้เลยคอกัญชาคอเบียร์เลือกกูกูต้องได้สักหนึ่งอันเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือกะกะว่าอย่างนั้นเลยแต่ก็ไปมีโอกาสได้ไปเจอเอ่อ
<laughs> ครับครับ ครับ ครับอ่า อ่า
อ่าคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรอะไรครับวันในวันเกิดตัวเองปีที่ยี่สิบแปดเออจำได้
ครับครับ อืม ครับ
เขาเขาก็ชวนมาทำพรรคอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยได้เป็นผู้ร่วมจดจดตั้งอนาคตใหม่
อ๋อ ครับ
ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราต้องเป็นสสเราคิดว่าเออมีพรรคการเมืองที่
อืม
endorse เราก็โอเคละ ก็พรรคอยากให้ไปลงเขตเราก็ไปใช่ไหมครับก็ก็สุดท้ายก็เชื่อว่า
ครับ
เชื่อว่าก็ทำมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำมาแล้วก็เราเริ่ม
อืม อืม
develop นโยบายตั้งแต่ตอนนั้นมีคุณคริสโปตนันด้วยนะครับที่ช่วยทำพรบ
ครับ อืม
develop นโยบายนี้ก็คือจริงๆไม่มีแค่การทำนะ
ครับ ครับ
จริงๆเราทำนโยบายเกี่ยวกับเรื่องภาษีการจัดเก็บรายได้ให้กับ
อืม อืม
การการเกลี่ยภาษีใหม่ก็คือให้กับท้องถิ่นอะไรด้วยคือจริงๆมันมีเยอะมากนะครับอันนี้คือแค่น้ำจิ้ม
ครับ ครับ อืม อืม
แต่คือถ้าเราเสนอพวกพรบเกี่ยวกับภาษีพวกนั้นไปอ่ะมันมันจะไม่ผ่านอันนี้ก็ได้คุณคริสโปตนันที่เขาเขาเป็นทำเส้นได้อยู่อ่ะ
อืม อืม คุณปตนันซึ่งก็คือเป็นคนทำเส้นได้แล้วก็เป็น
ก่อตั้งเป็น
อดีตผู้สมัครด้วยของพรรคอ่นาอดีตอนาคตใหม่
ใช ใช่ใช่เป็นเป็นพี่ชายผมด้วยเป็นแบบพี่ชายที่รักของผมนะครับที่เจอ
อ่า ครับ <laughs> ถามถามพี่เท่าอย่างนี้ว่าแล้วไอ้รายละเอียดในไอ้พรบที่เราแก้อยู่เนี่ยมันแก้แล้วจะได้ประโยชน์ยังไงชาวบ้านจะทำอะไรยังไงได้บ้าง
ก็คือจริงๆแล้วทุกคนอ่ะ คืออันนี้คือไม่ต้องชาวบ้านนะทุกคนเลยจะทำเบียร์ทำเหล้าทำสุรากินที่บ้านได้อันนี้คือได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะก็คือถ้าเราไม่ทำขายอ่ะ
อืมอืม ครับ อืม
คือผมเพิ่มเพิ่มคำหนึ่งในกฎหมายผู้ใดผลิต
อืม
สุราเพื่อการค้าผมใส่คำว่าเพื่อการค้าไปก็เท่ากับว่าถ้าทำไม่ค้าขายเนี่ยอย่างทำโฮมบรูทำทดลองกินที่บ้านทำแจกเพื่อนื
ครับ ครับ อืม อ ม
โดยไม่ขายเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปจดทะเบียนไม่ต้องไปเสียภาษีครับ
ครับ
แต่ถ้าจะขายอ่ะคุณจะขายน้อยเท่าไหร่ก็ได้เพราะผมบอกว่าห้ามจำกัดปริมาณ
อืม
ขั้นต่ำขั้นสูงหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นข้อเนี้ยพวกแรงม้าพวกแรงคนอะไรเงี้ยก็คือถ้าใครไปขอใบอนุญาตก็ขอตามเดิม
อืมอืม ครับ อืม อืม
นะครับก็ไปขอคือจะทำยี่สิบลิตรขายเนี่ยถ้าคุณโรงงานคุณรอดอ่ะคุณก็แล้วแต่
อ่าอ่า
นะครับแต่ถ้าคุณไซส์ใหญ่มากเกินไปเนี่ยสมมติว่าคุณคนก็ถามเฮ้ยถ้าทำใหญ่ไปแล้วทำที่บ้าน
ครับ
มันจะอันนี้ไหมอ่ะถ้ามันแรงม้ามันเยอะมันอะไรอ๋อไม่เป็นไรคุณโดนคุณโดนกฎหมาย
อ่า อ่ะ ขอขอคำนี้ง่ายๆหน่อยว่าเมื่อวานนี้มีคนฟังแล้วก็ถามผมเหมือนกันว่าไอ้ห้าแรงม้าเจ็ดกำลังคนหรือคนอะไรมันคืออะไร
อ่าอ่า อ่าโอเคมันมันคือในกฎกระทรวงครับที่ออกตามพรบมาตราหนึ่งห้าสามเนี่ยก็คือกฎกระทรวงเอ่อเกี่ยวกับการให้ใบอนุญาตก็จะมีประเภทของ
เออ อืม อืม
ถ้าเบียร์เนี่ยก็คือหนึ่งแสนลิตรขั้นต่ำต่อปีก็คือหนึ่งแสนลิตรถึงหนึ่งล้านลิตรเนี่ยจะเป็น brewpub
ครับ อืม อืมหมายถึงคุณคุณจะต้องแจ้งผลิตเท่านี้แล้วต้องได้เท่านี้นะถึงจะอนุญาตให้อ่า
คือ ใช่ อ่าได้เท่านี้ไม่เกินเท่านี้ขั้นต่ำแล้วก็อันนี้คือเป็น
ครับ อืม
brewpub ก็เหมือนพวกโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงที่เขาขายเป็นขวดออกไปไม่ได้อะคือต้องขายกับที่
อ่าโอเคต้องขายกับที่
ก็คือเฉลี่ยแล้วก็หามาวันละประมาณสามร้อยลิตรอ่ะใช่ไหมคือมันก็แบบถ้าเปิดร้านเล็กๆมันก็ทำขายไม่พอหรอกมันต้องคนประมาณหกร้อยคนต่อวันกินอ่ะ
ครับ อ่า อ่าอ่า ครับ
แล้วทีนี้ก็ ก็มีอีกประเภทคือสิบล้านลิตรอย่างถ้าอยากเอาเบียร์เข้าเซเว่นมาจุเนี่ยก็คือสิบล้านลิตรต่อปีคือวันละ
อืม
สามพันกว่าลิตรซึ่ง impossible เงิน
อืม
invest ขั้นต่ำเนี่ยต้องประมาณพันล้าน
ครับ
แล้วห้า
ซึ่งก็จะมีแต่ทุนใหญ่ทำได้อ่ะ
ใช่แล้วห้าแรงม้าเจ็ดแรงคนเนี่ยมันเป็นของขั้นต่ำเอ้ยขั้นสูงของ
อืม
ของอ่าสุราชุมชน
ครับ
ซึ่งอันนี้คือขั้นสูงที่ต่ำเกินไปก็คือห้าแรงม้าเนี่ยเตาแก๊สหนึ่งหนึ่งหนึ่งเตา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็หลอดไฟทั้งสองสามดวงเนี่ยพัดลมอีกตัวหนึ่งคือเกินห้าแรงม้าแล้ว
อ่า
ถามว่าแรงม้าเนี่ยมันคิดยังไงมันต้องไปดูพวกมันเกิดจากพรบโรงงาน
ครับ
แต่ก่อนพรบโรงงานเนี่ยก็คือตั้งไว้ว่าที่ใดที่ผลิตเป็นโรงงานเนี่ยคือห้าแรงม้าแต่ตอนนี้พรบโรงงานเนี่ยเขาปรับแล้ว
อืม อืม
ไม่มีห้าแรงม้าแล้ว
อืม
ต่ำสุดที่ต้องไปขอใบรองอเนี่ยก็คือห้าสิบ
อืม
ห้าสิบแรงม้าแต่คือไอ้เนี่ยไม่ยอมขยับตาม
อื
นะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาว่าไอ้การทำอย่างนี้มันส่งผลว่า
ม ครับ
ต้องใช้ฟืนไปต้ม
อืม
คือไอ้ขนาดเตาอั้งโล่เนี่ยเขาวัดนะเขาวัดเป็นแรงม้านะ
ครับอ่า โอ้โห
เออขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง
คือคำนวณออกมาเลยว่าที่คุณต้มกันอยู่เนี่ยอ่า
ทุกอย่างทุกอย่างในโรงเนี่ยมัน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 วัดหมดใช่ใช่แล้วคราวนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยแบบมันก็ยากเพราะว่าสุดท้ายทำให้ไม่มี
ถ้าไม่ถึงโดนแน่ อ่า อืม
consistency หรือความแน่นอนในการผลิตทำให้เราจะเจอเจอปัญหาของที่คนบอกว่าเอ้ยเหล้า
ครับ
สุราชุมชนมันไม่มีคุณภาพมันไม่เหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า
ตอนหมักหน้าหนาวก็ดีอยู่ตอนหมักหน้าร้อนนี่โอ้โหรสชาติเหี้ย
อ่า อ่า
รสชาติไม่ดีเลย
<laughs> รสชาติไม่ดีนะครับไม่เป็นไรอันนี้สดสดเซ็นเซอร์ไม่ทัน
เอ่อรสชาติไม่ดี อ๋อสดสดอ๋อโอเคโอเค
<laughs> ครับแต่ถามพี่เท่าอย่างนี้ก็คือว่า พอแก้กฎหมายฉบับนี้เหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันโอกาสของชาวบ้านหรือว่าโอกาสของคนรุ่นแบบคนแบบวัยอย่างเราที่มันเห็นโลกกันมาเยอะเนี่ยอ่ะผมพูดตรงๆเมื่อวานนี้ผมโทรศัพท์คุยกับคุณเท่าพิภพนะครับแล้วก็บอกว่าอย่างผมไปต่างประเทศเนี่ย
อืม อืม อืม
เราเห็นโอ้โหเบียร์หลายยี่ห้อมากเอาง่ายๆแค่เวียดนาม
อืม อืม
ก็มีให้เราเลือกเยอะมากแต่ในประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
ข้อจำกัดมันคืออะไรแล้วทำไมมันมีอยู่แค่นี้แล้วถ้าแก้แล้ว เราจะปลดล็อก
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ได้ขนาดไหน
แน่นอนก็เหมือนที่คุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคพูดนะครับว่าเอ่อเมืองไทยเนี่ยมีสิบกว่าเจ้ากินตลาดของมูลค่าสองแสนล้าน
อืมอืม
ญี่ปุ่นนี่คือสองแสนล้านเท่าเราแต่มีผู้ผลิตอยู่ห้าหมื่นเจ้าอ่ะ
โอ้โห
คือนึกออกไหมคือ
มากกว่าเราสักห้าหมื่นเท่าอะ
คือคือคุณอาจจะไม่รวยคือคุณอาจจะไม่ต้องรวยเท่าแบบ
อืม
แบบเจ้าใหญ่อ่ะคือทุกคนอ่ะชอบคิดว่าคนทำเหล้าเนี่ยรวยคือ
อืม แต่ไปเมืองนี้มียี่ห้อนี้ให้คนขอ
อ่ามีมีคือสุดท้ายมันเอ่อเอกคิดง่ายๆคือญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น
อืม อืม
culture มากเลยนะคือคนที่ไอโรงงานผลิตสาเกเนี่ยคือในท้องถิ่นในหมู่บ้านเนี่ยถามว่ามันก็มีเจ้าของคนหนึ่งกับลูกอีกคนหนึ่ง
ครับ อืม อืม
นะครับที่ที่มันอยู่ตลอดทั้งปีอ่ะคือก็คือขายด้วยดูแลอะไรด้วยแต่คือเขาจะทำเป็นฤดู
อืม อืม
เขาก็ทำฤดูหนาวใช่ไหมคือถ้าใครเคยดูสารคดี
ครับ
Bird of Sake ใน Netflix อ่ะ
อืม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 
คือทำฤดูหนาวถามแล้วแล้วแรงงานมาจากไหนแรงงานก็คือชาวนาในในหมู่บ้านนั่นแหละ
ครับ อืม อ๋อ
คือมันเป็นการที่บอกว่า
ในช่วงที่ทำนาไม่ได้ด้วยก็เอาตรงนี้มาจ้างเป็นแรงงานนะ
ใช่ก็คือหลังฤดูเก็บเกี่ยวอันนี้คือเป็น culture
ครับครับครับ
culture อยู่แล้วว่าเนี่ยก็คือเขาจะทำกันแบบห้าสิบหกสิบวันเนี้ยระหว่างที่แบบไม่มีฤดูเก็บเกี่ยวก็เป็นรายได้อันนี้คือเป็น
อืม ครับ
culture ที่ต่อไปผมมองว่า
อืม
ก็จะทำให้คนได้อยู่ในพื้นที่อยู่ในครอบครัวอยู่ใน คืออันนี้ไม่ได้แฟนตาไซเป็นโฆษณารถในโรงหนังอะนะแต่คือแบบเหมือนว่าเอออันนี้มันคือเป็น
ครับ อ่าอ่า
culture เดิมอยู่แล้วครับที่ผู้คนอ่ะ ก็ท้องถิ่นเพิ่มเพิ่มความต้องการแรงงานในท้องถิ่นขึ้นใช่ไหมก็ไม่ต้องเข้ามากรุงเทพเพื่อหางานเหมือนเดิม
ครับ อืมอืม อืมอืม
นะครับก็เพิ่มรายได้ด้วย
ครับ
นะครับแปรรูปผลผลิตอย่างอำเภอสะเอียบเนี่ย
อืม
ตำบลสะเอียบไม่ใช่อำเภอนะครับ
อืม
ที่หลายๆคนบอกว่าเนี่ยผมรู้จักคนหนึ่งชื่อแม่สายเป็นเป็นคล้ายๆประสบความสำเร็จมากผมตกใจเลย
ครับ อืม
ไปดู ไปดูบ้านเขาทำอ่ะไปดูบ้านแกไปดูโรงงานแก
อืม
รถ บี เอ็ม รถเบนซ์นี่จอดไปห้าหกคันอ่ะ
อื
คือคือทำรวยก็มี
ม ครับ
นะเขาเสียภาษีเดือนละสามสิบล้านอ่ะ
อืม
ค่าสแตมป์อ่ะ
อืม
แล้วอันนี้คือตำบลแล้วถามว่าเอาข้าวที่นี่ทำเหรอครับใช่แต่คือข้าวในหมู่บ้านไม่พอในตำบลไม่พอก็เอาข้าวที่อื่นมาด้วย
อืม อืม ครับ
มันก็เป็นการช่วยในการอ่า
คือชุมชนมันก็มีช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้น่
ผ่องถ่าย ใช
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้เก็บเอ่อไม่ได้ทำเกษตรกรรมเนาะอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบคือผมว่าก็เป็นโอกาสครับในในหลายๆที่คือก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนทำแล้ว
อืม
success เพราะมันก็ไม่ได้ง่ายมันก็เหมือนแบบว่าผู้คน
อืม
ทำขนมจีนน้ำยามันก็ไม่ได้อยู่รอดได้ทุกร้านแต่อย่างน้อยทำไมคุณไม่เคยให้โอกาสเขาเลยใช่ไหมอันนี้คือผมว่าอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจว่าไม่อยากให้มันเป็น
อ่า อืมอืม
gold rush แล้วทุกคนทำแล้วมันก็พังอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากอยาก
อ่าอ่า อ่า
mark ไว้เพราะว่า
ก็ รัฐก็ต้องเข้าไปช่วยด้วยในแง่ของการ subsidize อะไรต่างๆด้วยอืม
ใช่คือ รัฐ ก็ต้องช่วยในการเรื่องภาษีขั้นบันไดคือโรงเล็กจะเสียเท่ารายใหญ่มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ economy of scale แล้วสองก็คือเรื่ององค์ความรู้ต่างๆคืออย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีสถาบันสุราคือ
อืมอืม อ่า ครับ
ทำเรื่องสาเกเลย
อืม
คือเป็นแบบถ้าเรารู้จักเอกน่าจะดูบอลนะฮิโดโยชินากาตะ
เรามีองค์กรสุราเหมือนกันนะที่เนี้ย
มีต่อต้านเยอะเลย <laughs> ต่อต้านเยอะเลยแต่
<laughs> ต่อครับที่ญี่ปุ่น
ต่อต้านเยอะเลยคือญี่ปุ่นเนี่ยนากาตะเนี่ยเขาเป็นทูตสาเกโลกเลยนะคือฮิโดโยชินากาตะที่เป็นนักบอลนะครับแล้วเขาก็มีส่งเสริมคือ
อืม อืมอืม
ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเขาก็มีสถาบันสุรานี้ขึ้นแล้วเพื่อวิจัยยีสต์ก็คือพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพของยีสต์แล้วก็ละคล้ายๆลูกแป้งบ้านเราอ่ะคือลาโคจิครับเขาเรียกโคจิ
โอ้ ครับ ครับ อืม
ก็ทำให้ทำให้แบบได้ยิวที่เยอะขึ้นแล้วคราวนี้ก็คือญี่ปุ่นก็ใช้พันธุ์นี้แหละ
อืมอืม
ทุกที่ก็เป็นมาตรฐานมีองค์ความรู้ว่าเฮ้ยไอ้สาเกนี้มันเรียกอะไรจุนไมไดกินโจมันก็มี categorize ที่ชัดเจน
ครับ อ่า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 
ประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องต่อไปถ้ามันเปิดแล้วผมก็เชื่อว่าองค์ความรู้
อืม
แล้วผู้มีส่วนร่วมก็จะมากขึ้น
อืม
ก็จะมากขึ้นนะครับในการที่จะทำให้ วงการสุราเราก้าวไปข้างหน้า
อืมเมื่อวานเนี้ย พอมีมีประชาชนมาพอดีนะครับก็มา
ก็ดีครับ
มาทักทายสสนะครับก็เรียวกันไปอย่างนี้ครับเนี่ยให้เห็นเลยว่าจริงๆนี่ที่นี่คือบรรยากาศ
<laughs> ไลฟ์จริง
สภาผู้แทนราษฎรที่ควร
จริงๆอยากให้ทุกคนมาแล้วก็จริงๆเอ่อก็จริงๆผมว่าที่เนี่ยเป็นที่ของทุกคนนะครับแล้วก็จริงๆผมว่ามันควรจะมาหาสสควรจะเข้าถึงง่ายๆอ่ะเออ
อืม อืม อ๋ออ๋ออ๋อจริง อ่ะถามคุณเท่าพิภพต่อถามพี่เท่าต่อว่าเมื่อวานเนี้ยฟังการอภิปรายมีทั้งเห็นด้วยเนาะแล้วก็มีส่วนที่ไม่เห็นด้วยด้วยส่วนที่ไม่เห็นด้วยอยู่ส่วนหนึ่งอันนี้อาจจะอาจจะถามเป็นอีกแง่มุมหนึ่งเนาะว่าเขาก็มองว่าจะเป็นการไปสนับสนุนส่งเสริมให้คนเนี่ย
อืม อืม อืม
เอ่อเข้าถึงเหล้าเบียร์ได้ง่ายมากขึ้นหรือเปล่าเพราะอ่ะพูดกันตรงๆมีทางเลือกเยอะก็อาจจะแบบบริโภคกันเยอะขึ้นมีอุบัติเหตุมีเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากการดื่มสุราตามมาไหมอันนี้มันเป็นเรื่องคนละเรื่องเดียวกันไหมหรือว่าเป็นวิธีการยังไงที่เราต้องจัดการต่อจากเรื่องนี้ไม่ใช่ดื่มอย่างเดียวนะเออต้องรับผิดชอบยังไง
อืม อืมอืม อืม คือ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 ถ้าผมบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลยเนี่ยมันก็จะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตอบแบบไร้ความรับผิดชอบไปหน่อย
ครับ
คือจริงๆแต่แต่จริงๆมันคือคนละเรื่องอะนะ
<laughs>
<laughs> แต่จริงๆมันคือคนละเรื่องในพรบเนี้ยมันคือคนละเรื่องครับมันคือคนคน
เออ ครับ
คนที่ทำอ่ะคือเราไม่ได้บอกว่ามันทำหรือไม่ทำอ่ะมันมีทำอยู่แล้วแล้วทำไมเราไม่ให้คนรายย่อยทำ
ครับ อืม อืม
อันนี้ข้อแรกนะครับอันนี้คือผมเลยบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องจริงๆ
อืม
แต่จริงๆแล้วในฐานะคนที่คนทำเอ่อ แอลกอฮอล์ beverage policy เนี่ย
ครับ อืม
คนทำนโยบายกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราก็ดู ผมก็เคยจัดงานนะครับที่จริงๆแล้วตั้งแต่มาเป็นผู้แทนเนี่ยได้อีกมุมหนึ่งนะ
ครับ
เราได้ความเป็นตัวกลางมากขึ้นแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะคิดว่าผมเป็นแบบ
อืมอืม
ไม้พานุพงศ์ของวงการคราฟต์เบียร์ผมชนทุกชนทุกคนด่าทุกคนเลย
อ่าอ่า <laughs> ครับครับ
แล้วคือก็จะมีคล้ายๆสสสหรือว่ากลุ่มที่เขาต่อต้านเมาแล้วขับอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับ
มันก็จะเป็นแบบ polarize เลยความเห็นมันจะคือ
อืม
polarize เลยแต่หลังจากได้ออกรายการอะไรมากขึ้นได้คุยกับพวกพี่ๆเขามากขึ้นแล้วเป็นสสเนี่ยเราได้เป็นกรรมาธิการตั้งอนุกรรมาธิการอะไรขึ้นมาได้จัดงาน
ครับ ครับ ครับ
ขึ้นมาให้สองฝั่งมาคุยกันเนี่ย
อืม
ก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่อต้าน
อืม
รายย่อยเท่าไหร่นะครับคือไม่ไม่ได้แต่ต่อต้านรายย่อยเลยก็ว่าได้อะคือเขาเข้าใจว่าถ้าเราคนตัวเล็กทำอ่ะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่หรอก
อืมอืม อืม
อาจจะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ มันเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับก็เลยก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็พร้อมที่จะ
อืม
ทำงานนะครับ
อืม
ในการที่ช่วยดูแลเรื่องกฎหมายต่างๆแต่คือในความเห็นผมนะผมขอแสดงจุดยืนว่ากฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมแอลกอฮอล์บ้านเราเนี่ยค่อนข้าง
อืม อืม
รัดกุม
อืม
ในทุกด้านแล้ว
โอ้โฆษณาก็ห้ามอะไรทุกอย่างห้าม
หรือมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับในบางอย่างนะครับแต่คือสุดท้ายเนี่ยผมยืนยันเลยว่ามันเหมือนปัญหาอื่นในประเทศไทยเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนั่นแหละที่สำคัญที่สุด
อืม ครับ อืม
คุณจะมีกฎหมายเมาแล้วขับและประหารชีวิตอ่ะ แต่ถ้าคุณไปจ่ายตำรวจได้เวลาคุณเป่าแล้วคุณ
อ่าเป่าแล้วขึ้นแล้วขอไม่ถูกดำเนินคดี
จาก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 เดิมจากเดิมที่คุณโดนปรับสองหมื่นโทษสองหมื่นอ่ะคุณจ่ายห้าพันอ่ะถ้าคุณประหารชีวิตเขาก็จ่ายตำรวจก็เรียกคุณล้านหนึ่งอยู่ดีครับ
อ่า
คือคือนึกออกไหมมันมันเป็นเรื่องของแบบ
เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ระหว่างทางของการที่ผู้บังคับใช้กฎหมายกับตัวคนที่ถูกบังคับใช้กฎหมายเองด้วยอาศัยช่องโหว่ช่องว่าง
สุดท้าย ใช่ ใช่คือคือสุดท้ายสะดวกอ่ะเอกสะดวกมันใช่ไหมให้ผู้ชมแบบคือมันมันเป็นเรื่องที่แบบสุดท้ายย้อนกลับมาเรื่องแบบฝ่าไฟแดงแล้วโดนตำรวจเรียกแล้วก็
เอาพูดง่ายๆสินบน อ่า อืม
จ่ายสองร้อยที่นี่แต่ห้าร้อยทิ้งรถไว้แล้วขึ้นรถไปจ่ายที่
อืม อืม อืม
โรงพักอ่ะมันมันคือทุกคนมันซื้อความสะดวกครับคืออันนี้โทษเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียวไม่ได้คือโทษพวกเราด้วยนะครับ
อืมอืม อืม ครับครับ แต่เรายืนยันว่า กฎหมายที่เรากำลังแก้ไขอยู่การแก้ให้ประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อยสามารถที่จะผมพูดตรงนะเป็นช่องทางในการทำมาหากินมีโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้นไม่ได้เป็นการส่งเสริมสิ่งเหล่านั้นหรือว่ามันมันจริงๆแล้วมัน
ใช่
มันเป็นสับเซตอยู่บ้างอยู่แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้อืม
มันมันก็มันก็มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผลกระทบแหละแต่คือผมว่าประโยชน์ที่มันได้คือสุดท้ายครับทุก
อืม
policy มีบวกมีลบ
อืม
ใช่ไหมการซื้อคือการซื้ออาวุธที่ผู้คนด่ามันก็มีผลบวกอะไรของมันบางอย่าง
อืม อ่า
ใช่ไหมคือสุดท้ายมันมีบวกมีลบแต่คือสุดท้ายอ่ะมันคือ decision ที่คนเลือกเรามาหรือ
อืม
คนเป็นผู้นำอ่ะมันต้องตัดสินใจโดยการที่เราเวทน้ำหนักของสองอย่างแล้วอ่ะ
ครับ อืม ครับ
เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่าผลลบอะครับ
อืม
อันเนี้ยมันก็คือง่ายๆแค่นั้นคือตอบไม่ได้ คือไม่ได้บอกว่าแอลกอฮอล์มันไม่
อืม
เอ่อเขาเรียกว่ามันไม่มีผลร้ายเลยมันมันคือเรื่องโกหกอะครับ
ครับ ครับ
คือมันก็มีแต่มันก็อาจจะเป็นผลที่น้อยที่ประโยชน์กับคนส่วนมากได้เยอะกว่า
มี มีคนฝากถามบอกว่าทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บริโภคภายในบ้านนี่จำเป็นไหมมีข้อดีข้อเสียคืออะไร <laughs> เขาถามเออ
คือผมว่าก็จำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าจริงๆมันก็เหนื่อยถ้ามีตังค์ก็ซื้อเอาแต่คือสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม <laughs> ดองเหล้าบ๊วยอย่างนี้
เออแต่จริงๆมันก็คือความแบบ
อ่า
hobby อะครับเหมือนคุณชอบปลูกต้นไม้เหมือนคุณชอบอะไรคือต่างประเทศมันจะมี
อืมอืม
home homebrew community แล้วผมเชื่อว่ามันเป็นคล้ายๆแบบว่า
อืม อืม
academy ฟุตบอลอะเอก
อ่าอ่าอ่า
คือถ้าคุณไม่เคยลองต้มเองที่บ้านกินเลยอะแล้วคุณจะไปทำได้ไง
ครับ อ่าใช่ใช่
ใช่ครับเหมือนคุณเริ่มทำกับข้าวแต่เด็กแล้วคุณเปิดร้านอาหารอะ
ครับ
มันก็คือเริ่มจากความชอบอย่างนี้มันไม่มีใครอยู่ดีแบบเฮ้ยฉันเอาตังค์ห้าล้านไปลงทำโรงเบียร์ไม่เคยทำเบียร์เลยว่ะมันมันเป็นไปไม่ได้ไง
อ่า ครับ
แต่คราวนี้มันก็เป็น hobby มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ว่า เฮ้ยเรื่องเอ่ biochemical ไอ้ยีสต์กับสารเออน้ำเบียร์มันทำปฏิกิริยาน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยคือมันสนุกนะ
อืมอืม อืม อืมอืม
คือผมแบบผมเกลียดวิทยาศาสตร์มาก
อ่า
เป็นคนสายศิลป์ฝรั่งเศส
อ่า
แต่คือพอทำเบียร์เนี่ยโอ้โหไปดูสูตรจริง
นี่นี่ถึงบอกว่ามีคนฝากมีคนถามมาในไลฟ์บอกว่าอะไรคือความสุขของสิ่งเนี้ยความรุ่มรวยของการได้ดื่มหรือว่าอะไรในในนิยามหรือ
โอ้ย คือมีสองอย่างนะผมว่ากินเบียร์ทุกคนมีความสุข
definition ของคุณเท่าอ่า อ่า
<laughs> แต่สองเนี่ยคือผมอยากชวนทุกคน ไม่รู้พูดอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วแต่คือแบบอยากชวนทุกคนว่า
อืม
การทำเบียร์เนี่ยมันมีความสุขอย่างหนึ่งนะ
อืม
มันมันมันคือถ้าใครทำกาแฟดริปกาแฟหรืออะไรทำพวกขนมเนี่ยจะเข้าใจเลย
อืม อืม ไม่ผมต้องบอกก่อนไม่ผิดกฎหมายนะครับอันนี้ผมเป็นเป็นการสัมภาษณ์กันถามแสดงความคิดเห็นไม่ได้โฆษณาอะไรอืม
จะ เออก็คือคือคือจะรู้เลยเว้ยว่าแบบมันเป็นอะไรที่มันเหมือน create art
อืมครับครับ
อ่าเหมือนวาดรูปเหมือนอะไรสร้างสรรค์อะไรทักอย่างครับคือเราคิดสูตรมาเราทำเบียร์มาเราใช้เวลาประมาณในวันนั้นประมาณแปดชั่วโมงรอมันต้มอะไรโอ้โหมีขั้นตอนของมัน
อืม
แต่เรายังไม่ได้กินวันนั้นนะ
อืม
เราต้องรอสองชั่วโมงเอ้ยสองสัปดาห์เว้ย
อืม ครับ
ให้มันหมัก
อืม
หมักเสร็จให้เอาไปใส่ถังใส่ขวดรออีกสองสัปดาห์อีกเป็นเดือนอ่ะคือวันที่เราทำเป็นเดือนอ่ะแล้วเรารอเราเหมือนเราเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงลูก
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่สัตว์ของเราเนี่ยมันคือยีสต์ไง
อืม
เราก็แบบโอ้โหแล้ววันหนึ่งเราเปิดกิน เฮ้ยใช่อย่างที่เราคิดหรือเปล่า
อืมอืม
แบบมันมันคือน่าสนใจมันมันอันนี้คือมันยากแต่คือมันยากกว่ากาแฟไงกาแฟคุณช็อตนี้คุณไม่ได้คุณเททิ้งคุณได้ไวอ่ะแต่เบียร์มัน
ครับ อืม อืม
learning curve มันแบบ มันต้องละเอียดอะครับเวลาทำอะไรมันต้องจดทุกอย่างแล้วก็
อืม
ค่อยๆมันจะเป็น blue log เหมือนเหมือนไดอารี่ว่าเราทำอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยคือคือ
อ่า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 
คืออันเนี้ยคือความน่าสนใจแล้วคือผมเชื่อว่าถ้าคนได้ลองทำเบียร์อันแรกนะ คือผมยังจำความรู้สึกนั้นได้เลยเอกพี่ยังจำได้เลย
เป็นไงบ้างอืม
แบบว่าแบบชอช้าง
อืม
ใส่เอีย
โอเค ไปแปลเอาเองนะฮะ
อร่อยว่ะ
ไปต่อกันหน่อย
อร่อยว่ะแล้วมันคือแบบความรู้สึกนั้นนะมันเหมือนแบบห่วงแบบเหมือนโดนดูดไปในอุโมงค์อะไรสักอย่างเว้ยแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบฟิน
เออ อืมมันฟินภาษาภาษาวัยรุ่นบอกฟิน
แล้วก็บอกว่าเฮ้ย กูก็ทำเบียร์ได้นี่หว่า
อืม
คือมันมันคือแบบสุดท้ายมันเหมือนแบบมัน empower เราจริงๆนะเว้ย
อืมอืมอืม
คือแบบเราแบบความคิดเด็กๆเราอะเราคิดว่ามันแบบมันต้องเป็นแบบ โรงงานใหญ่อะเบียร์เออแต่วันนั้นอะผมบอกเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่มัน
อืม อืม
fulfillment
อืม
มัน empower
อืม
ขั้นสุดจริงๆว่าแบบ เฮ้ย เราก็ทำเบียร์กินเองได้เอออันนี้ผมผม
อ๋อ คือซื้อ คือแบบเคยแต่บริโภคแบบ
ใช่
ที่มีอยู่ในตลาด
จริงๆจริงๆนะจริงๆถ้ากฎหมายผ่านอ่ะอยากตั้งโรงเรียนสอนเบียร์มากกว่าทำโรงเบียร์แบบ อยากสอนให้ทุกคนได้
อ๋อ ครับ
ได้รู้สึกอันเนี้ยจริงๆจริงๆจริงจริงอยากอยากอยากทำ
อืมมันเป็นศาสตร์และศิลป์เนาะในในแง่หนึ่ง อีกอันหนึงก็คืออีกคำถามหนึ่งก่อนจะไปคำถามสุดท้ายมีคนถามว่าเมื่อวานเนี้ยตอนที่อภิปรายเนี่ย คือฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรืออะไรดูทิศทางแล้วก็ดูสนับสนุนกันเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าประโยคเริ่มต้นของพี่เท่าก็คือว่า
อืม
วันนี้เป็นวันที่ตัวเองตื่นเต้นที่สุดในชีวิต
โอ้
ความรู้สึกนั้นมันคืออะไรยังไงครับ
รู้รู้สึกอภิปรายห่วยมากเลยเมื่อวานเอาจริง <laughs> คือรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยมีใครตัดไปเลยเพราะรู้สึกว่าอธิบายห่วยมากเลยเพราะว่าตื่นเต้น
ไม่ไม่ไม่มันเป็นความรู้สึกเรายังไงเมื่อวาน
เออก็จริงๆมันรอมานานนะแล้วมัน surreal มากไม่คิดว่าแบบ
อืม
มันจะมีวันนี้เพราะว่าเพราะว่าพี่เชื่อ
อืม เสนอมาห้าร้อยกว่าวันเนาะ
โอ้โหมันมันมันแบบก็มามาได้ไกลมาได้ไกลคือ
เออ
คือพี่ว่า หลายๆคนก็คงอิจฉาพี่นะสสเมื่อวานอะไรเงี้ยคือเพราะพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็มาด้วย purpose ประมาณนี้แหละ
อืม
อยากผลักดันอะไรบางอย่างที่ตัวเอง รักแล้วก็เชื่อว่ามันจะดีกว่า กับทุกคนแล้วมันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นธรรมดาที่ตื่นเต้นแล้วก็ คือเราไม่เคยคิดนะว่าเราทำไปแล้วเราเป็นฝ่ายค้านแล้วมันจะได้เข้าอ่ะ
อืม
จริงๆจริงๆคือเอกก็รู้ว่ามันยากคือ
อืมอืม ครับครับ
คือ คือถ้าอันนี้ผ่านบอกบอกตรงๆนะถ้าร่างนี้ผ่านนี่คือ
มันมีเกมการเมืองมันมีอะไรหลายอย่าง
โอ้โหถ้าทำการเมืองจนอายุเจ็ดสิบก็โม้ได้เป็นร่างฝ่ายค้านที่ผ่านอ่ะเออจริงๆคือตำนานแล้วมันมันยากจริงๆนะทุกคนมัน
<laughs> ครับครับ อืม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 
มันแทบไม่มีเลยมั้งในประวัติศาสตร์ชาติไทยอ่ะ
ครับใช่ใช่
ที่ร่างฝ่ายค้านมันผ่านแล้วก็จากจากทุกคนอะไรเงี้ยก็หวังว่ามันจะผ่านแล้วนะก็ตื่นเต้นนะครับก็มาได้ไกลคือบอกเสมอว่า
อืม อืม
คืออยากให้ทุกคนที่เชียร์เชื่อว่าเราเรามาไกลทุกวันคือเคยบอกเสมอว่าหนึ่งวันที่ผ่านไปที่เรารอคือเราเดินเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าวเสมอ
อืม
นะครับอันนี้ก็อาจจะต้อง delay ไปแต่ก็ไม่เป็นไรก็วันนี้ก็
อืม
ก้าวใกล้กว่าเมื่อวานเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็มาอีกใช่ไหม
ทีนี้ทีนี้กว่าจะถึงสัปดาห์หน้าหลายคนก็มองเมื่อวานเนาะว่า
อืม
ตอนช่วงอภิปรายจบเนี่ยก็มีความรู้สึกหนึ่งก็คืออยากจะให้โหวตกันเลยเพื่อจะได้รู้ไปเลยว่าโอเคทุกคนก็ดูสนับสนุนกันหมดนี่ในสภาส่วนใหญ่นะอันนี้ผมพูดในฐานะสื่อที่ติดตามเมื่อวานนี้
อืม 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 อืม
แล้วก็อันนึงที่สุดท้ายแล้วพอจะเริ่มโหวตเนี่ยคุณอนุชานาคาศัยซึ่งเป็นตัวแทนครม.เนี่ยก็บอกว่าขอรับเอาร่างนี้ไปให้ครม.
อืมอืม
พิจารณา หกสิบวันแล้วค่อยกลับมาโหวตตรงเนี้ย
อืม
พี่เท่ามองว่าเป็นเรื่อง อะไรในทางการเมืองยื้อไหมหรือว่าสัญญาณมันดูจะไม่ผ่าน
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะไม่ได้แบบไม่สัญญาคือผมไม่อยากมองว่าเป็นสัญญาว่าไม่ผ่านแต่คือมันเป็นคล้ายๆ
อืม
default ของรัฐบาลไปแล้ว
อืม อืม
ที่จะอุ้มร่างของสสฝ่ายค้านหรือ
อืม
ฝ่ายรัฐบาลพรรคเล็กหรืออะไรเนี่ยไปนะครับก็ คือยกเว้นพลังประชารัฐอ่ะให้ร่างของดรส้มเขาก็คือรัฐบาล
อืม อืม โอเค
ยื่นประกบเลยคือ
หรือพูดง่ายๆคือถ้าอันไหนดูทรงแล้วจะไม่ผ่านเนี่ยปล่อยให้โหวตแน่
คือเอาเอาง่ายๆว่าพูดง่ายๆครับพูดกันตรงๆแบบซื่อๆคือรัฐบาลอ่ะ
<laughs> อืม
ไม่ให้เกียรติสภาเลยคือร่างอะไรสสคือไม่เอาเลย
อืม
คือก็แบบยื้อให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ ผมก็เนี่ยแหละครับทุกคนก็ดูแล้วกันมันก็อย่างนี้แหละคือเขาเขามีอำนาจเขาก็ใช้ตลอดเขาไม่เคยคอมโพม
อืม อืม
i สอะไรแบบไม่เคยแบบ
อืม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจริงๆคือ
อืม โอเค เข้าใจสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันเดินไปจนสุดทางเราทำดีที่สุดไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอยากจะบอกอะไรครับ
ก็ทำอีก
สมมุติผ่าน
ออกก็บอกไม่เป็นไรครับทุกคนก็เชียร์
ก็จบถ้าไม่ผ่านเอายังไง
ถ้าไม่ผ่านก็เดี๋ยวก็ยื่นใหม่ครับก็ครั้งหน้าก็เลือกตั้งก็ก้าวไกลแลนสไลด์
อ่า
เอ้ยเอ้ยผิดผิด
<laughs> ผิดพรรค
อ๋อ
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้เป็นคำผูกขาดสำหรับใครนะแต่หมายถึงว่า
เออเราก็แลนสไลด์ได้สิใช่ไหมผู้คนก็แลนสไลด์ก้าวไกลแลนสไลด์ครับแล้วก็คือถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลคือพี่บอกตั้งนานแล้วเว้ยว่าอันนี้มันง่ายดีดนิ้วมันก็ผ่านแล้วถ้าถ้าคนเป็นรัฐมนตรีคลังอ่ะดีดนิ้วมันก็ผ่านแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องกฎกระทรวง
อ่าโอเค อืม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  ครับ ครับ เพราะว่าเมื่อวานแค่พูดว่าไปแค่ไปแก้กฎกระทรวงก็จบแล้ว
ใช่เออก็กฎกระทรวงก็จบแล้วก็เลยบอกว่าเออรัฐบาลน่ะแบบอยากทำจริงๆหรือเปล่าคือเอาไปศึกษาหกสิบวันยังไม่มีค่าเลยเพราะว่าจริงๆพี่พูดตั้งนานแล้วเอง
อืม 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 ครับ
พี่ถามกระทู้ถาม
อ่าอ่า
บอกว่าตอนนั้นให้กลับไปทำการบ้าน บอกแล้วให้กลับไปทำการบ้าน
<laughs> เออ ผมจำได้คุณสันติพรพัฒน์เคยมาตอบด้วยครับ
เออ ให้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 ไปทำการบ้านเนี่ยต้องนานแล้วทำไมต้องเอาไปทำการบ้านอีกหกสิบวันใช่ไหมครับ
เออ อ่า ครับ อืม
คือทำทุกอย่างแล้วจริงๆทำรายงานทำแบบทำให้เขาหมดทุกอย่างแล้วแต่คือก็
เห็นเป็นเล่มเลยเมื่อวานอืม
ก็สุดท้ายเป็นก็เป็น default
ครับ
เป็น default ของเขาเรียกว่า เกมเกมของเอ่อรัฐบาลเพราะว่าถ้าผ่านไปจริงๆเราก็ก้าวไกลก็โม้โม้ยิ่งกว่าชนะในค่ายทหารแน่นอนนะครับ
<laughs> โอเคครับ
คือโม้โม้ขั้นสุดแน่นอนครับ
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมีเสียงขาดหายไปหน่อยนะครับผมจะขออนุญาตสรุปแบบนี้อีกทีหนึ่งก็คือว่าวันนี้ร่างพรบที่แก้เรื่องสรรพสามิตเนี่ยมาตราหนึ่งห้าสามเพื่อที่จะให้รายเล็กรายย่อยสามารถที่จะทำคราฟต์เบียร์หรือว่าทำเหล้าทำเบียร์กันเองได้เนี่ยทั้งในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจหรือว่าการที่จะสามารถทำให้เกษตรกรเองหรือคนที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเข้าถึงโอกาสไม่ใช่แค่ทุนผูกขาดที่มีอยู่ในตลาดเพียงเท่านั้นนะครับสสเท่าพิภพลิ้มจิตรกรจากพรรคก้าวไกลแล้วก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกหลายคนด้วยซ้ำนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการอภิปรายแล้วดูค่อนข้างจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่เห็นดีเห็นงามด้วยกันนะครับแต่ว่าเมื่อวานครม.ก็ขอเอาร่างนี้กลับไปให้ครม.พิจารณาอีกหกสิบวันแต่ไม่ทันได้ลงมติหรืออะไรกันปรากฏว่าองค์ประชุมไม่ครบเมื่อวานนี้สภาล่มนะครับแต่กฎหมายฉบับนี้จะล่มหรือไม่ล่มนะครับคุณผู้ชมในฐานะประชาชนต้องช่วยกันติดตามตรวจสอบการทำหน้าที่ของสภาและคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับสุดท้ายนี้ The Standard ก็จะเกาะติดเรื่องนี้ต่อไปนะครับมีโอกาสจะคุยกับคุณเท่าพิภพอีกครั้งหนึ่งสัปดาห์หน้าเจอกันว่าจะได้โหวตไหมจะไปยังไงกันต่อก็ขอบคุณคุณเท่าพิภพครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ